เพชรพนมรุ้งมรัตนบัณฑิตหรือว่าเกียรติหมู่เก้านะครับกลับมาชกมวยห้ายกในรอบสี่ปีพ่ายให้กับชูเจริญดาบรันสารคามไปแบบชิงดำครับไปฟังเสียงสัมภาษณ์หลังเกมเลยครับกลับมารอบนี้แพ้ชูเจริญน้องรู้สึกยังไงบ้างครับไปเลย
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เพชรพนมรุ้งเกียรติหมู่เก้าครับวันนี้เกมการชกของเราเป็นไงบ้างครับ
ก็เป็นการกลับมาในรอบสี่ปีของการชกมวยไทยครับ ก็นิดหน่อยครับ
อืดหน่อยเรา
ครับผม
พอใจผลงานตัวเองไหมวันนี้ถือว่าทำได้ดีนะ
ก็ถือถือว่าพอใจอยู่ครับ ถือว่าดีดีเกินคาดครับ
สี่ปี ดีเกินคาดนะเพราะสี่ปีเลยไม่
ครับ แล้วเขาตัวใหญ่ด้วย
รูปแบบมวยไทยไม่ได้ชกเลย
ครับผม
ชกสามยกมาตลอด
ครับ ก็สามยกห้ายกบ้างคิกบ็อกซิ่ง
อืมแล้วคู่ชกของเรามาเป็นไงครับสำหรับทางด้านชูเจริญ
ก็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 แข็งแรงดีครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ
แข็งแรงตัวใหญ่
ครับผม
จุดเปลี่ยนของเกมของวันนี้นี่ที่ทำให้เราแพ้นี่ตรงไหนครับจังหวะไหนครับ
น่าจะเป็นแบบลูกเสียจังหวะครับ
ต้องถือว่า
จังหวะเขาดันมาเงี้ยเราตัวเล็กกว่าแล้วเขาโถมโถมมาอะไรเงี้ยประมาณ
เราตลอด สามยกนี่เรามั่นใจไหมว่าเราจะสามารถชนะได้
ก็สามสี่ยกในเกมออกสูสีครับ ก็
สี่ยกสี่ใช่สูสีครับ
ครับเขาเขาเหลื่อมหน่อยๆครับชนะครับ
เขาเริ่มหน่อยเพราะว่าเขาออกเขาใหญ่แล้วออกชัดเจนกว่า
ใช่เขาใหญ่ครับผม พอยกห้าเราเราเราเตะได้หลายหลายแข้งครับ ก็รู้สึกมั่นใจมากขึ้นครับ ช่วงกลางยกอะไรเงี้ย
พอใจผลงานการตัดสินกรรมการไหมวันนี้
ก็ผ่านมาแล้วครับ ก็ยอมรับคำตัดสินนะครับ
ก็ ก็ให้เครดิตกรรมการไปนะถ้าเขาไม่เลือกเราก็ไม่เป็นไรไฟหน้าเอาใหม่
ครับผม ครับไฟหน้าเอาใหม่ครับ
แล้ว โปรแกรมในเมืองไทยเหรอครับเป็นไงบ้างครับ
ก็ยังไม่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 รู้เหมือนกันครับว่าจะยังไงต่อ แต่ก็มีรายการชกวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์กรกฎาคมครับที่ญี่ปุ่น
ที่ญี่ปุ่นชก
ครับ
ที่ไปก็ได้ชกกับใครครับ ในรูปแบบสามยกใช่ไหมบ็อกคิกบ็อกซิ่ง
ครับคิกบ็อกซิ่งครับ
ของกอรี่ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ครับของญี่ปุ่นครับ
อ๋อของญี่ปุ่นของไลท์ไหม
ที่ว่ามวย ที่ว่าน้องน้องพี่ไปต่อยด้วยครับ
อ๋ออ๋อไลท์เก็บโปรแกรมอ๋อโปรแกรมไลท์อ๋อเรามีโปรแกรมไว้แล้วเลื่อนไปตอนนั้น
ที่ว่าเลื่อนเลื่อนตั้งตอนช่วงเดือนกุมภาครับ ครับครับ ครับผม
สภาพร่างกายตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกพอใจอยู่นะครับ ก็ถือว่าดีเกินคาดครับผม
เพชรพนมรุ้งปีนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบหกครับ
ยี่สิบหก
ครับผม
ยังต่อยได้อีกหลายปีเลย
ได้ได้อยู่ครับ
วันนี้นี่ไม่มีเซียนมวยนี่มีผลไหมคิดว่าคิดว่าจังหวะที่เราพอจะเรียกเสียงเชียร์ได้ท่านลองถ้ามีเซียนในเวทีนี่คิดว่าเกมการชกจะออกมาแบบไหน
ก็อาจจะสนุกครับ แล้วก็อาจจะผ่านได้ครับ
อาจจะผ่านได้
ครับผม
วันนี้ก็ทำให้สำเร็จแต่ว่าพอใจผลงานตัวเอง
ครับผม
โอเคครับสุดท้ายอยากจะ ขอบคุณใครและอยากจะขอโทษใคร
ครับผมก็ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณเสี่ยเนาเสี่ยโบ๊ทเพชรยินดีครับ ที่ให้โอกาสผมกลับมาชกมวยไทยอีกครั้งครับ ก็ ก็ขอบคุณทีมงานเกียรติโมก้าครับที่ดูแลเป็นอย่างดี แล้วก็ขอโทษแฟนมวยครับที่ทำให้ผิดหวังครับ ไฟหน้าแก้ตัวใหม่ครับผม
อยากจะพูดอะไรกับอาจารย์ สุขใจไหมครับว่าวันนี้ทำให้สำเร็จ
ก็ ก็ก็ก็แกก็พอใจผลงานอยู่ครับก็ถือว่าเราทำได้ดีครับ
อืมพอใจผลงาน
ก็ต้องขอโทษแกด้วยครับที่ทำไม่ได้ครับ
ทำได้ดี ก็ไฟนี้ปุ๊บก็พักพักกี่วัน
ก็รอดูก่อนนะว่าจะมีรายการชกช่วงไหนครับผมประมาณอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ย
พักสองสามอาทิตย์ อืม โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ต้องเป็นกำลังใจให้ครับผม
ครับขอบคุณ
สู้ต่อไปครับผมครับผมเดี๋ยวถามอาจารย์กันหน่อย
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ อาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เป็นไงบ้างครับ เอ่อของลูกศิษย์วันนี้ครับเพชรพนมรุ้งครับอาจารย์
ก็ก็ถือว่าผลงานก็ใช้ได้
ครับ
เพราะหยุดนาน
หยุดนาน
หยุดชกแต่มวยไทยมวยสามยก
ครับ
เออทีนี้ก็สามยกก็ไม่ได้ชกตั้งสิบสี่สิบห้าเดือน
ครับ
อืมถือว่าดีได้หายใจแค่นี้ก็พอใจ
และการตัดสินของกรรมการแล้วคิดว่ามันก็เบียดกันนะทั้งสี่ยกเนี่ยครับ
ก็ ตามจริงมวยอย่างนี้ถ้าหน้าตู้ชาวบ้านก็ดูอะดูแต่เราชนะทุกคน
ครับ
มีแต่คนว่าเราชนะ
ครับแต่ว่ากรรมการตัดสินออกมาแบบนี้ก็ให้เครดิตกรรมการนะอาจารย์นะ
ครับไม่เป็นไรครับ
เซียนมวยวันนี้ที่ไม่มีในเวทีนี่มีมีผลนะครับกับการแพ้ชนะวันนี้ครับอาจารย์ว่า
ครับก็น่าจะมีผลครับ
เพราะว่ามันไม่มีเสียงเชียร์บรรยากาศนะ
ครับ
โอเคครับอาจารย์ยินเออเป็นกำลังใจให้อาจารย์และนักมวยครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
ครับผม